เอาตรงๆอะผมมันต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะที่ครั้งหนึ่ง เคยโง่แล้วเป็นส่วนหนึ่งที่เกือบจะทำให้ประเทศชาติมันพังย่อยยับขนาดนั้นแต่โชคดีที่เขาไม่ได้เป็น ไม่งั้นน่ะลองคิดดูนะถ้าได้เป็นนะเขาก็จะไปแก้รัฐธรรมนูญแก้หนึ่งหนึ่งสอง แล้วเราก็จะมีประเทศที่พม่าเต็มบ้านเต็มเมืองเขมรเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์พวกนี้หน่อยครับ ก็เป็นคำถามที่ดีนะ ว่าทำไม ตอนนั้นน่ะคน พวกนั้นน่ะถึงไปเลือก พรรค แบบนี้มาได้ตั้งสิบสี่ล้านเสียงผมเองก็เลือกเหมือนกันครับเลือกทั้งบ้านด้วยส้มทั้งบ้านเลยตอนนั้นน่ะเหตุผลส่วนตัวของผมนะตอนนั้นน่ะก็คือชอบแนวคิดการบริหารการจัดการธุรกิจของพิธาแต่ พอพิธาไม่ได้ใช่ไหมก็ตกไปเป็นฝ่ายค้าน พอไปเป็นฝ่ายค้านปุ๊บ ทุกอย่างมันก็เริ่ม เริ่มเห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ตอนนั้นผมก็ยังเถียงข้างๆกูครูอยู่นะว่าเออเขาแค่แก้เขาไม่ได้จะ อะไรอย่างนั้นนะคือก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะนะจนกระทั่งมาถึง เรื่องพม่า เรื่องต่างด้าวเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเริ่มเอ๊ะละ เฮ้ยมันมันไม่ได้เฮ้ยที่นี่มันประเทศไทยนะเว้ยทำไมจะต้องไปเอื้ออะไรให้ขนาดนั้นนะ มา พีคล่าสุดคือนี่แหละที่ว่าจะ ให้สัญชาติ ต่างด้าว แล้วก็ จะให้ต่างด้าวมีสิทธิ์ เลือกตั้งในประเทศไทย อันนี้คือ จุดแบบจุดเปลี่ยนเลยคือแบบโอ้มันไม่ใช่แล้วแล้วพอหลังจากนั้นนะมาเรื่อยๆนะก็เริ่มมีมาเรื่อยๆเริ่มมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มา เริ่มมีการโจมตีทหารเรื่อยๆนะโจมตีสถาบัน นู่นนี่นั่นโอ้มันมันเยอะอะเอาตรงๆอะผมมันต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะ ที่ครั้งหนึ่ง เคยโง่ แล้วเป็นส่วนหนึ่งที่เกือบจะทำให้ประเทศชาติมันพังย่อยยับขนาดนั้นแต่โชคดี ที่ เขาไม่ได้เป็น ไม่งั้นน่ะลองคิดดูนะถ้าได้เป็นนะเขาก็จะไปแก้รัฐธรรมนูญแก้หนึ่งหนึ่งสอง แล้วเราก็จะมีประเทศที่ พม่าเต็มบ้านเต็มเมืองเขมรเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วก็สามารถเลือกตั้งได้ด้วยแล้วเราก็จะมีทหารน้อยลง แล้วเราก็จะไม่มีการเกณฑ์ทหารแล้วเราก็จะสู้คนอื่นไม่ได้ เวลาที่เราโดนลุกลาน เพราะว่า งบสำหรับกองทัพโดนตัด โชคดีของประเทศไทย เกือบไปแล้ว